สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูนาดีน ครูอรริยาวงศ์จันทร์อินเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเจริญเติบโตของมนุษย์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูอยากจะให้พวกเราทุกคนนะคะ ลองมองย้อนไปเมื่อตอนที่เราอายุประมาณ 5 ขวบ ลองเทียบลักษณะรูปร่างร่างกายของเรานะคะ ว่ามีลักษณะที่เหมือนหรือแตกต่างกันกับปัจจุบันอย่างไรบ้าง ถูกต้องแล้วค่ะ หลายคนตอบคำถามครูได้ถูกต้องนะคะ ก็คือลักษณะรูปร่างร่างกายของเรามีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไป ก็คือน้ำหนัก ส่วนสูง และขนาดของร่างกายที่มีขนาดขยายใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ลักษณะและการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์กันค่ะ เมื่อเราเจริญเติบโตขึ้นนะคะ ร่างกายของมนุษย์เราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเพศและตามวัยนะคะทำให้มีรูปร่าง น้ำหนักส่วนสูง แตกต่างกันออกไปดังนี้ค่ะ ประการแรกเลยนะคะ คือลักษณะรูปร่างนะคะ เมื่อเราเติบโตขึ้น คนเราก็จะมีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปตามเพศและตามวัยทำให้เกิดความแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เด็กส่วนใหญ่จะมีขนาดตัวที่เล็กกว่าผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ดังภาพนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเปรียบเทียบได้อย่างชัดเจนเลย อย่างเช่นวัยทารกนะคะ อายุ 0 ถึง 1 ปี วัยก่อนเรียนนะคะ วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยสูงอายุนะคะ จะเห็นว่าการเจริญเติบโตจะมีลักษณะรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ประการต่อมานะคะ ในเรื่องของน้ำหนัก เมื่อทารกเจริญเติบโตขึ้นนะคะ ร่างกายก็จะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะ ในวัยเดียวกันโดยส่วนใหญ่เพศชายนะคะ จะมีน้ำหนักตัวมากกว่าเพศหญิงนะคะ ซึ่งเราจะมีการชั่งน้ำหนักเพื่อให้ทราบว่าร่างกายของเรานั้นเจริญเติบโตไปในทิศทางใดนะคะ ประการต่อมานะคะ เป็นเรื่องของส่วนสูงกันบ้าง ร่างกายของเรานะคะจะสูงขึ้นตามวัยและเริ่มคงที่เมื่อถึงวัยผู้ใหญ่ ซึ่งในวัยเดียวกันโดยส่วนใหญ่นะคะ เพศชายจะมีส่วนสูงมากกว่าเพศหญิง และสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยตัวสูงขึ้นได้ก็คือ 1 คือการออกกำลังกาย และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นั่นเองค่ะ ลักษณะและการเจริญเติบโตของเด็กวัยเรียนนะคะ เด็กวัยเรียนก็คือช่วงอายุ ตั้งแต่ 6 ถึง 12 ปีนะคะ จะมีลักษณะและการเจริญเติบโตดังนี้ค่ะ ลักษณะแรกเลยนะคะก็คือลักษณะของรูปร่างนะคะ เด็กชายและเด็กหญิงเมื่อเข้าสู่ช่วงอายุประมาณ 9-12 ปีนะคะ จะมีลักษณะทางเพศที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เริ่มกันที่เพศหญิงนะคะ เพศหญิงหรือเด็กผู้หญิงนะคะ ก็คือจะเริ่มมีหน้าอกที่ใหญ่ขึ้น เอวเล็กลง และสะโพกผายขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับเด็กชายหรือเพศชายนะคะ ก็จะมีกล้ามเนื้อแข็งแรง แล้วก็เริ่มมีไหล่กว้างขึ้นนั่นเองค่ะ ลักษณะต่อมานะคะ เป็นเรื่องของน้ำหนักและส่วนสูงกันบ้างนะคะ เมื่ออายุประมาณ 9-12 ปีนะคะ เด็กผู้หญิงจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กผู้ชาย และต่อมาคือการเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเกณฑ์มาตรฐานนะคะ การเจริญเติบโตของร่างกายของเรานะคะ สามารถตรวจสอบได้โดยการชั่งน้ำหนักและก็วัดส่วนสูง แล้วนำผลไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งจะทำให้เรานะคะ ทราบว่าเรามีการเจริญเติบโตที่สมวัยหรือไม่ ดังภาพนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการชั่งน้ำหนัก แล้วก็วัดส่วนสูงนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ คราวนี้เราลองมาทำใบงานกันนะคะ ใบงานใบนี้นะคะ ก็เป็นใบงานเรื่องของการเจริญเติบโตของฉันนะคะ ใบงานนี้ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเราได้เรียนรู้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงที่ครูได้สอนไปแล้ว เราก็จะสามารถทำใบงานนี้ได้อย่างแน่นอน ใบงานนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนวาดภาพแล้วก็ เปรียบเทียบนะคะ วาดภาพหรือว่านำรูปของตัวเองก็ได้เมื่ออายุประมาณ 5 ขวบนะคะ กับอายุตอนปัจจุบัน นำมาเปรียบเทียบกันนะคะ แล้วเขียนเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่าง ทั้งขนาดร่างกายหรือน้ำหนักส่วนสูงนะคะ ที่นักเรียนพอจะทราบลงไปในใบงานนี้นะคะ ใบงานนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นความชัดเจนของการเจริญเติบโตของเรานั่นเอง อย่าลืมทำใบงานให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำได้ทุกคนนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ขอจบ การสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในเรื่องของการเจริญเติบโตของมนุษย์ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ